เรียกได้ว่าเป็นฤกษ์งามยามดีสำหรับนักแสดงสาวสวยกวาง วรรณปิยะ หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ กวางเดอะเฟซ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือนเธอเพิ่งถูกแฟนหนุ่ม เฮ้าส์ ปธานนท์ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกของธรรมชาติประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งในตอนนั้นสาวกวางได้ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยความตื่นเต้นและความปลื้มใจไม่น้อย ล่าสุดกวางและเฮาได้จูงมือกันเข้าพิธีหมั้นอย่างเรียบง่ายและอบอุ่นณจังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดของฝ่ายชาย โดยงานจัดขึ้นตามแบบประเพณีล้านนา ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความรัก ความอบอุ่น และรอยยิ้ม งานนี้ถูกจัดขึ้นอย่างเป็นกันเอง มีเพียงครอบครัว ญาติสนิท และเพื่อนสนิทของทั้งสองฝ่ายมาร่วมเป็นสักขีพยานรัก เน้นความเรียบง่าย โดยว่าที่เจ้าสาวกวางปรากฏตัวในลุคเรียบร้อยอ่อนหวาน เข้ากับบรรยากาศล้านนาได้อย่างลงตัว ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของชีวิตคู่ และนับจากนี้ไปสาวกวางก็เตรียมขึ้นแท่นเป็นสะใภ้เหนืออย่างเป็นทางการ